สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีปลา ปลานี้ชื่อว่ามุยกุนะคะ มันปลาตัวเล็กนิดเดียว วันนี้เราเอาไปละลายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการเอาก้างมันออกระหว่างกลางนี้ ตัวนี้ปกติจะใช้มีดเนาะ แต่ว่าด้วยเนื้อปลามันนิ่มมากเลยอะเราแบะนิดเดียวเนาะ แล้วก็เอาก้างตรงกลางออก นี้นะคะ นี้เลย ง่ายๆ ง่ายมากค่ะ นี้เลยนะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ก้างปลามุยกุวันนี้เราจะเอาไปทำปลาหวาน เอาไปตากแห้ง แต่ว่าด้วยสภาพอากาศช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะ หิมะตก เราก็จะใช้เอาไปอบในเตาอบ อบให้มันแห้ง แล้วก็เอามาทอด แต่นี้เราจะเอาก้างออกก่อน แล้วเราก็จะทำการหมัก นี้นะ เห็นไหม นี่อย่างนี้เลย นี่ก้างมันจะออก เสร็จปุ๊บเราก็ ดึงก้างปลาออก นี่แหละค่ะ ง่ายๆ ปลามันนิ่มมาก ปลานี้เราได้มานานแล้วเราก็ไปแช่ฟิตไว้นะคะ เก็บไว้ได้นานมากเลย ถ้าคิดเมนูอะไรออกมาก็เอาออกมาทำ แต่ปกติเราจะเอามาทำปลาหวาน นี่ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ทำให้ดูเนาะ เห็นไหมคะง่ายมากเลยค่ะ อยากเก็บหางเอาไว้ก็ดึงตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออกมา เราจะมีหางเอาไว้ บางตัวก็มีไข่นะ อันนี้ไข่ปลาค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะ เหมือนปลานิลบ้านเราอ่ะ มีไข่อ่ะ ไข่คล้ายๆแบบนั้นเลยเนี่ย สีเหลืองๆ แบบนี้เลยค่ะ คือง่ายมากในการทำ ใช้เวลาแค่วันเดียวไม่ถึงวันด้วย เพราะว่าเอาไปอบในเตาอบนี่ อบปลาให้มันแห้งอะเนาะ พอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ปลามันจะอยู่ได้นานอะนี่นะคะ มีเยอะมากเลย ตอนนี้อีกจำนวนหนึ่งเยอะมาก อันนี้คือตัวอย่างให้ดูเนาะ ว่าวิธีการขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาทำไงก่อน ก็อาจจะเสียเวลาตรงนี้สักนิดนึง นี่ง่ายๆเลย ปลานี้กินง่ายมากค่ะ กลิ่นมันจะคาวนิดนึงนะ แต่ไม่ถึงกับคาวมาก แต่เราไปหมักซอสอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเค ปลานี้ถ้าในซูเปอร์มาร์เก็ตจะแพงอยู่เหมือนกันนะ กิโลนึงก็ 10 กว่ายูโรก็หลายร้อยอยู่ ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็จะราคาก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ ก็จะแพงขึ้นมานิดนึง ถ้าตัวเล็กไซส์เล็กก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์กลางปกติ เนี่ยค่ะ นี่เลย นะคะ ค่อยๆแหวกเนาะ เพราะปลามันนิ่มมาก นี่ เดี๋ยวเราใส่พริกไทย ซีอิ๊ว น้ำตาล อะไรเงี้ย มันก็จะดับคาวได้ ใส่พริกไทยหน่อยนึง ผมมีเยอะมากเลยค่ะ หลายกิโล เนาะ บางตัวก็มีไข่ บางตัวก็ไม่มี นี่ค่ะ มันเหมือนปลาอะไรบ้านเราอะ ไซส์เนี่ย ตอนนี้เราเป็นคนชอบกินปลานี้มาก เพราะมันอร่อย นี่เนาะ เนี่ยค่ะ สวยๆอย่างนี้แหละ แพสวยๆ ตอนเอาไปอบ ต้องค่อยๆ นะคะ เดี๋ยวปลาเละ ดึงออกมา ปึ้ง อย่างนี้เลย อันนี้เราทำบ่อยแล้ว เลยเร็วได้ นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะ ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ บางวันก็ติด -10 บางทีก็ 20 กว่า นี่เลย มันมีเยอะเลยแถวนี้ ตึม นี่นะคะ ได้อยู่ แกะปลาโชว์ เอาก้างออก นี่ค่ะ เราจะยักหางไว้ หางมันกินอร่อยนะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลย เอาไปกินกับข้าวต้มช่วงหน้าหนาวนี้ได้เนี่ย มีปลา ทำข้าวต้ม ต้มข้าวเชิงธรรมดาเนี่ยแหละ เรากินกับปลาตัวนี้เนาะ อร่อยมากเลย นี่ค่ะ คละไซส์กันมีเล็กมีใหญ่ ไซส์ใหญ่เราก็จะได้เนื้อเยอะหน่อย เวลาเอาไปอบมันก็จะหดหน่อยนึงนะ เหมือนปลาข้างเหลืองบ้านเรานะ คิดว่า ที่เขาเอาไปทำปลาหวานกันอะ จริงๆ แล้วบางคนเขาก็กินกระดูกกันนะ ก้างกัน ก้างปลาเนี่ยเขากินกัน แต่นี่เอาออกไง จะทำปลาหวาน มันทำง่ายนะ แหวะ ต้องมีวิธีแหวะมันค่อยๆ ต้องมือเบาหน่อยนะ จับแรงแต่ปลาเละ เพราะปลามันฟิตมา อยู่ในช่องฟิตนานเหมือนกัน นี่ค่ะ ง่าย ทำง่ายมาก นี่เลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้เวลาอยู่ อันนี้ได้มาเพราะเขาผ่าตรงกลางแล้วก็เอาหัวออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเอาแค่กระดูกออกเฉย ก้างปลาออก เวลาแผ่ออกมามันสวยมาก กระดูกมันลื่นมากเลย ง่ายๆ ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีค่ะ